สวัสดีครับพี่น้องที่กำลังเข้ามารับชม ช่องลุงสอนคนนอนนาพาเลาะครับ ครับมื้อนี้พาพี่น้องมาติดตาม มาเบิงมันสำปะหลังครับพี่น้อง มาอัปเดตแล้วก็มาติดตามเบิงแปลงนี่ครับ ก่อนหน้านี้ ลุงสอนได้มา อ่าถ่ายให้พี่น้องเบิ่งแล้วครับ อ่าสองเดือนที่แล้วเนาะอ่าสำหรับแปลงนี้ครับ อ่าพื้นที่ทั้งเบิดนี่หกไร่ครับพี่น้อง แปลงนี้เพิ่นบ่ได้ใส่ขี้ไก่ครับ ใส่แต่ปุ๋ย รองพื้นครับ เป็นปุ๋ยเคมีครับ อ่าตาคนเขียวครับพี่น้องสูตร อ่ายี่สิบซีซีครับ สี่กระสอบเนาะสำหรับแปลงนี้เพิ่นบอกว่า อ่าขี้ไก่บ่ได้ใส่ครับพี่น้อง เพราะว่า ปีที่ผ่านมาเพิ่นใส่ขี้ไก่ครับ พ่อมัน อ่าได้รับน้ำฝนครับ ปรากฏว่าต้นเพิ่นสูงครับพี่น้อง บวกกับ พายุเข้าเนาะช่วงนั้นลม ครับเฮ็ดให้ ต้นมันสำปะหลังเพิ่นล้มครับ เกิดความเสียหายครับ อ่าตกมาปีนี้เพิ่นเลยบ่ใส่ครับพี่น้องขี้ไก่เพิ่นบ่ได้ใส่ครับ อ่าสำหรับแปลงนี้เนาะ อ่าเพิ่นปลูกเมื่อ ช่วงเดือนพฤศจิกาครับ อ่าตอนนี้ก็ ใกล้ๆจะหกเดือนครับพี่น้อง สำหรับมันสำปะหลังแปลงนี้ครับ เป็นสายพันธุ์แปดหนึ่งครับพี่น้อง เป็นสายพันธุ์ที่พี่น้องอ่านิยมปลูกหลายเนาะ ปลูกเป็นมันนาครับ มันแล้งสำหรับปีนี้ครับ สำหรับแปลงนี้เป็นที่โน่นครับ เป็นที่น้ำบ่ขัง ก็สามารถไว้ได้หลายเดือนครับพี่น้อง อ่านับตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไปอาจจะถึงพุ่นนะครับ เดือนกรกฎาสิงหาครับ ช่วงที่ว่าพายุจะเข้าครับ เพิ่นถึงจะเก็บเกี่ยวผลผลิตเนาะ อ่าทุกปีเพิ่นก็เฮ็ดจังซั่นล่ะครับ พื้นที่ตรงนี้เมื่อก่อนเพิ่นเฮ็ดนาครับ พี่น้อง เพิ่นเฮ็ดนา ครับ หลังจากนั้นเพิ่นก็เลยเปลี่ยนแปลงมาครับ อ่าปรับเปลี่ยนใหม่ มาเป็นพื้นที่ปลูกมันสำปะหลังครับ พื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นดินทราย อ่าแต่ว่าบ่เป็นทรายแท้ๆครับพี่น้องอาจจะมีดินเหลือง อ่าดินเหนียวครับปะปนไปนำเนาะ ครับสำหรับปลูกมันแล้ง เอามาเบิ่งครับพี่น้องหัวมันมื้อนี้เป็นจังไดครับ มันห้าเดือนกว่าจะเข้าหกเดือน เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งครับ เป็นจังไดหัวมัน เดี๋ยวเบิ่งต้นนี้เนาะครับพี่น้องเนาะเป็นจังไดหัวมัน ห้าหกเดือนครับ ผลงานเป็นจังได สำหรับแปลงที่บ่ได้ใส่ขี้ไก่ครับ พี่น้องใส่แต่ปุ๋ยเคมีรองพื้นครับ การเตรียมดินของเพิ่น ครับ หลายแปลงก็ใส่ขี้ไก่ครับพี่น้อง เป็นปุ๋ยขี้ไก่แกบครับสำหรับแปลงนี้เพิ่นบ่ได้ใส่ ครับ เดี๋ยวผมจะ อ่าขุดให้พี่น้องเบิ่งครับ เป็นจั่งใด โอ้ดินเปียกลงเดือกเด้อครับพี่น้องเด้อ อ่าได้รับน้ำฝน ครับมันกำลังพุ่งเลยครับพี่น้องตอนนี้ อุ้ยเบิ่งหัวมันครับ อุ้ยเป็นตอนซ่อนครับพี่น้องเลย หัวใหญ่แห้งครับ แปดหนึ่งสายพันธุ์แปดหนึ่งครับ เดี๋ยวผมจะขุด ให้พี่น้องเบิ่งด้วยเบิ่งรอบเลยครับ ว่าเป็นอย่างไรมือนี่ อ่าหัวมันเพิ่น อุ้ยทั้งใหญ่ทั้งยาวครับพี่น้องเลยหัวนี่ ครับพูนะ มันหาเดือนกว่าจะหกเดือน ป้าดทั่วพี่น้องเลย ทั้งใหญ่ทั้งยาวหัวมัน ครับ มันกำลัง ถือน้ำฝน ครับกำลังซัด เบิ่งทางนี้เป็นจั่งใดครับพี่น้อง หัวออกรอบบ่ เดี๋ยวผมจะ โกยดินออกก่อนให้พี่น้องได้รับชมครับ แต่รู้สึกว่าหัวจะบ่ดกครับพี่น้อง เบิ่งเบิ่งต้นนี้มีจักหัวครับ เพราะว่ามันแล้งแห้งครับ เพราะว่ามันบ่มีน้ำใส่เนาะ มันเพิ่ง ได้รับน้ำฝนครับพี่น้องเอ้ย ครับมีจักหัว เดี๋ยวผมนับเบิ่งก่อน เห็นสองหัวล่ะ พี่เพิ่นมาทางพี่ครับ อุ้ยออกมาทางพี่ครับพี่น้อง ส่วนไปทางนั้นจะมีอยู่สองหัวเนาะ อ่านี่หัวหนึ่งครับพี่น้องนี่หัวสองครับ หัวสอง อันนี้หัวหนึ่งเนาะ ใหญ่ยาวนะครับหัวนี่ ครับหัวหนึ่งหัวสองหัวสามหัวสี่ อันนี้เป็นหัวที่สี่เด้อครับเนี่ย สี่หัว ห้าหัว อ่าหกหัวครับพี่น้อง หัวเนี่ยดิ่งลงพื้น ครับมีอยู่หกหัว หัวใหญ่อยู่ ครับหัวใหญ่หัวยาว ครับก็ถือว่า สมควรนี่เนาะมัน ห้าเดือนกว่าจะเข้าหกเดือนครับสำหรับแปลงที่เพิ่นบ่ได้ใส่ขี้ไก่ครับพี่น้อง สำหรับพี่น้องผู้ที่ปลูกในนาข้าวเนาะครับเนาะปลูกมันนามันแล้งครับ ตอนนี้เพิ่นก็ อ่าเริ่มเก็บเกี่ยวผลผลิตออกใกล้จะเบิดกันแล้วครับพี่น้องเพราะว่า อ่าเพื่อจะขึ้นพื้นที่ครับพื้นที่นาครับ อ่าเพื่อปลูกข้าวแล้วก็หว่านข้าวต่อไปเนาะครับหลังจากที่ อ่าหมุนเวียนครับหลังจากที่ปลูกข้าวเก็บเกี่ยวผลผลิตข้าวแล้วก็จะปลูกมันนาครับ หลังจากเก็บเกี่ยวมันนาครับ อ่าระยะ สี่ ห้าเดือนครับห้าเดือนกว่าเนาะก็จะเก็บมันนาออกจากนาครับพี่น้องเพื่อหว่านข้าวเป็นกำลังใจแล้วก็ ให้กับพี่น้องครับ อ่าเสียดายแต่ อ่ามันกำลังงามครับเนาะพี่น้องปีนี้ฝนก็บ่มาจักเทื่อครับ อ่าทุกปีครับที่ผ่านมาปีสองปีที่ผ่านมาฝนดีอยู่ครับพี่น้องไปทางใดก็ผู้ที่ปลูกมันนาก็ มันงามครับพี่น้อง อ่าเมื่อสองปีที่แล้วเนาะ แต่ปีนี้ครับ ต้นปีหกเจ็ดครับพี่น้องมันนาเฮาปีนี้ ผลผลิตก็จะบ่ดีเท่าที่ควรบ่ได้ครับพี่น้องเพราะว่าฝนบ่มีครับ อ่าพอฝนมาก็ต้องเอา มันออกจากนาครับเพราะว่าต้องรีบหว่านข้าวกันเนาะครับ อ่าผู้นี้หว่านผู้นั้นก็อยากหว่านครับก็เลยจำเป็นต้องเอามันออกครับแต่สำหรับปีนี้ มันนาก็รู้สึกว่าราคาจะ อ่าบ่ปานใดครับพี่น้องเนาะก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องครับสำหรับ อ่าผู้ปลูกมันมือใหม่หรือว่ามือเก่าครับปีนี้เอา ปีหน้าก็แก้ตัวใหม่ครับพี่น้องเพราะว่าราคามันปีนี้ อ่ามีผลกระทบไปหลายครับพี่น้อง อ่าราคาบ่คือปีที่ผ่านมาเนาะอ่ามื้อนี้ผมเช็คเบิ่ง อ่าร้านน้อยๆครับร้านนำหมู่บ้านก็ อ่าเพิ่นรับซื้ออยู่ที่บาทหกสิบสตางค์ครับพี่น้อง พี่น้องทางอื่นเป็นจั่งใดครับ อ่าทางไกลๆพี่น้องทางไกลเป็นจั่งใดน้อครับราคามันครับ อ่าตอนนี้ทางร้าน อ่าแถวใกล้ๆบ้านลุงสอนก็ราคาอยู่ที่บาทหกสิบเด้อครับพี่น้องเด้อ อ่าราคานี่เพิ่นก็ยังบอกว่าจะยังบ่อยู่โตเด้อครับพี่น้อง อ่า จะมีแนวโน้มว่าจะลงมาอีกครับ อ่าจะลงมาจน บาทสี่สิบครับ บาทห้าสิบบาทสี่สิบครับพี่น้อง อ่าต้นปีอ่าช่วงหลังๆสงกรานต์น่ะเพิ่นรับซื้ออยู่ครับพี่น้องช่วงนั้น สองบาทยี่สิบ สองบาทยี่สิบแล้วก็จะลงมาอยู่สองบาทสิบครับ สองบาทสิบก็จะลงมาอยู่สองบาทบาทเก้าสิบบาท แปดสิบสตางค์ครับพี่น้อง จนฮอดมื้อนี้ครับบาทหกสิบสตางค์เนาะครับโอ้ก็น่าเห็นใจครับ อ่ารู้ตนพ่อแม่พี่น้องครับสำหรับผู้ที่กำลังปลูกใหม่เนาะ อ่ากำลัง อ่าเห็นเพื่อนบ้านปลูกเนาะครับเนาะว่าปลูกมันอ่าได้ดีครับพี่น้องอ่าพ่อมาปลูก พี่น้องมือใหม่ครับก็ได้หันมาปลูกเบิ่งครับสำหรับผู้บ่เคยปลูกก็ อยากปลูกนำเพิ่นครับพี่น้องก็ขอเป็นกำลังใจให้ครับเอาสู้ๆกันต่อไปครับพี่น้องปีนี้ อ่าอาจจะได้ทุนอ่าหรืออาจจะ อ่าบ่ได้ทุนก็อย่าฟ้าวถอดใจครับพี่น้อง เดี๋ยวปีหน้าอ่าจั่งว่ากันใหม่ครับ สู้ๆกันใหม่ครับ อ่าปีนี้บ่ดีครับ ปีหน้าอาจจะดีครับ แต่สำหรับปีนี้เนาะพี่น้องเฮาก็ปลูกมันนาหลายครับ พี่น้องครับไปทางใดก็มีแต่มันเนาะครับ อ่าตัวผมเองลุงสอนคนนอนนาพาเลาะกะดิโตนครับพ่อแม่พี่น้องครับ อ่าลงทุนหลายครับ ตั้งแต่ค่าไถ อ่าการเตรียมดินครับพี่น้อง อ่าไหนจะปุ๋ยแหน่ ครับต้องบำรุงดินครับ ไหนจะท่อนพันธุ์เนาะสำหรับผู้มือใหม่ผู้บ่มี อ่าท่อนพันธุ์ที่ปลูกสำรองไว้เนาะครับเนาะ ครับถ้าผู้มีท่อนพันธุ์ก็ดีไปครับพี่น้องต้นทุนก็จะบ่หลายแห้งเอา อ่าสำหรับมื้อนี้เนาะผมลุงสอนคนนอนนาพาเลาะก็ได้มาอัปเดตแล้วก็มา อ่าพาพี่น้องมารับชมครับมันนามันสำปะหลังครับสำหรับแปลงนี้ครับ เพิ่นก็จะบ่ทันเก็บเกี่ยวผลผลิตดอกครับพี่น้องเพราะว่า อ่าพื้นที่ตรงนี้ เพิ่นบ่ได้ใช้ ปลูกข้าวอีกต่อไปแล้วครับ เพิ่นจะเฮ็ดไว้สำหรับปลูกมันสำปะหลังครับ ทุกปีทุกปีเนาะ ครับ เอาสำหรับคลิปนี้เนาะ ผมลุงสอนคนนอนนาครับ ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องทุกท่านทุกคนครับ อ่าท้อได้ครับ แต่อย่าถอยเด้อครับเด้อเป็นกำลังใจให้ทุกท่านทุกคนครับ ครับสู้ๆครับพี่น้อง สำหรับชาวเกษตรกรของเฮาครับ ผู้ที่ปลูกมันเนาะครับเนาะสักมื้อหนึ่งผมก็คิดว่าอ่าคงจะเป็นของเฮาครับ ฟ้ามืดมันก็คงบ่โดนเนาะครับเนาะคงจะมีวันแจ้งครับเอาสำหรับคลิปนี้ ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนครับไว้คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ